รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เค ยู ที วี Channel ตอนพิเศษตามรอยหนังดังครูบ้านนอกบ้านหนองฮีใหญ่ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าสู่สวนดอนธรรมนะครับ เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องครูบ้านนอกนะครับ ข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ตามผมไปดูกันเลยครับ
Good morning Good morning เอ่อ Good morning Good morning เออ
จากสภาพเศรษฐกิจและสังคมในสมัยก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนการเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ไปอย่างลำบาก ซึ่งส่งผลไปกระทบไปสู่การศึกษาด้วยนะครับ โรงเรียนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ และมีจำนวนนักเรียนน้อย ในไม่นานก็จะถูกปิดไปนะครับ เหมือนกับโรงเรียนบ้านหนองฮีใหญ่ ซึ่งปัจจุบันก็เหลือเพียงแค่ชื่อนะครับ
อ้าวนักเรียนออกมารับเสื้อผ้าชุดใหม่กันได้โอ้ปัดโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อน เช้าก็เลิกตอนบ่ายคัดไทยตอนเย็นก็เลิก
ออกเดินไป ไปตามเส้นทาง ทางที่เดินคาดหวังเอาไว้ งานที่ทำไม่ต้องสบาย ถึงเหนื่อยกายจะยังวาดหวัง ถึงอยู่ไกลห่างความเจริญ จะมุ่งไปตามอุดมการณ์ทาง งที่เดินแม้มีขวากน้ำจะก้าวไปสู่เส้นทางฝัน จะไปเป็น แสงดาวช่วยส่องทางที่อยู่ห่างไกล จะไปเป็น แสงจันทร์ชี้นำทางสว่างให้เธอ
ในช่วงต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมบ้านพักครูใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในฉากของหนังเรื่องครูบ้านนอกนะครับ ไปชมกันเลยครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ เยี่ยมชมบ้านพักครูใหญ่ในหนังเรื่องครูบ้านนอกนะครับ ตามผมขึ้นไปดูกันเลยครับ ว่าข้างบนจะมีอะไรบ้าง ข้างบนนะครับเป็นบ้านไม้นะครับ ซึ่งเป็นบ้าน ที่ทำขึ้นใหม่นะครับจำลองบ้านคล้ายๆกับ บ้านที่เป็นสมัยโบราณนะครับ บ้านข้างหลังจะทำด้วยไม้นะครับ แต่เป็นในบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นบ้านประยุกต์นะครับ ใช้อุปกรณ์สมัยใหม่นะครับ ห้องนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นในสวนดอนธรรมนะครับ จะเป็นที่พักนะครับ เป็น ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในบ้านนะครับ ลานบ้านนะครับก็จะใช้ทำกิจกรรมนะครับ ได้หลากหลายนะครับ บริเวณบ้านนะครับก็จะมีที่นั่งพักนะครับ ซึ่งบรรยากาศ เย็นสบายนะครับ ข้อดีของบ้านไม้นะครับก็คือแม้อากาศจะร้อนนะครับ แต่ สภาพบรรยากาศในบ้านก็จะเย็นสบายนะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศในสวนดอนธรรมนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นลานกิจกรรมกว้างนะครับ ไว้ทำกิจกรรมในช่วงกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการสัมมนานะครับ งานบันเทิงนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับจะเป็นสวนอาหารนะครับ จะเป็นสวนอาหารของสวนดอนธรรมนะครับ หรือว่าเฮือนกาฬสินธุ์ดอนธรรมนะครับ ซึ่งอาหารที่นู่นนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้านอีสาน อาหารในภาคกลาง และก็อาหารแต่ละภาคนะครับ ซึ่งราคาก็ คุ้มค่ากับรสชาตินะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูและสัมผัสและลองชิมอาหารนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึง สวนอาหารนะครับเรือนดวงจำปานะครับเป็นส่วนหนึ่งของ เฮือนกาฬสินธุ์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นร้านอาหารนะครับและนี่ก็คือเมนูอาหารนะครับผมได้สั่งอาหารไว้ให้ทีมงานเรียบร้อยนะครับเมนูอาหารนะครับก็จะมีอาหารพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำลาบ แกงอ่อมนะครับและก็พวกยำพวกต้มยำนะครับและยังมีอาหารประเภท ผัดและก็ทอดนะครับ ยังและก็มีเมนูแนะนำและก็เครื่องดื่มนะครับอาหารนะครับในที่นี้ก็มีหลากหลายนะครับจะเป็นอาหารที่ ถือว่าหากินได้ยากตามร้านอาหารทั่วไปนะครับ เช่นเมนูแนะนำนะครับจะเป็น ปลาช่อนนึ่งแจ่วแป๊ะซะแกงส้ม ไก่ราดมายองเนสอย่างนี้นะครับที่นี่มีนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอาหารตามฤดูกาลนะครับซึ่ง จะมีแค่ในบางช่วงของปีนะครับเช่นไข่มดแดงอย่างนี้นะครับเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานนะครับ อาหารพวกประเภทผัดและก็ทอดก็จะมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดและก็ จะมีอยู่เมนูเมนูหนึ่งที่ผมจำไม่ผิดนะครับก็คือไส้กรอกกาฬสินธุ์นะครับถ้ามาที่นี่ต้องลองชิมนะครับ ขณะนี้ก็ได้สั่งอาหารไปแล้วนะครับช่วงนี้เราก็ขอรอนะครับรอ เขาทำกับข้าวนะครับแล้วตอนที่ทำกับข้าวเสร็จเราจะมาดูกันนะครับว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนครับ นี่ครับเราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะรับประทานขอแนะนำเมนูที่สั่งไปก่อนนะครับวันนี้นะครับเราสั่งอาหารนะครับจะเป็นอาหารเน้นอีสานนะครับอันนี้ก็คือต้มโคล้งปลาคังนะครับและนี่ก็คือ ต้มยำไก่บ้านนะครับ จะมีแล้วก็จะมีพวกส้มตำนะครับตำถั่วและอันนี้นะครับก็ เมนูเด็ดไม่แพ้เมนูอื่นนะครับก็คือลาบหมูนะครับ งั้นนะครับช่วงต่อไป ขอพักไว้สักครู่นะครับขอเวลากับผมและทีมงานรับประทานอาหารเที่ยงสักแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่รายการ เค ยู ที วี Channel วันนี้เรามีสคริปต์พิเศษนะครับเราจะพาทุกท่านมาชมวิถีพื้นบ้านการเพาะเห็ดฟางนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาสัมภาษณ์นะครับชาวบ้านที่กำลังทำการเพาะเห็ดฟางนะครับตามผมมาดูกันเลยครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและวิถีพื้นบ้านนะครับ ผมพิธีกรจะขอสัมภาษณ์เป็นภาษาพื้นบ้านนะครับเป็นภาษาอีสานนะครับ สวัสดีครับแม่อัน
สวัสดี
ครับผมอันเพาะเห็ดฟางนี่ มันมีส่วนผสม
ก็เขียนเป็นกองแก้เป็นแนวนี่แม่นบ่ บัดนี้เราก็เอาฝุ่น ฝุ่นลง ฝุ่นลงแล้วก็เอาปุ๋ยโรย โรยแล้วก็มีเชื้อ เชื้อมาทับแล้วก็รดน้ำ รดน้ำแล้วก็สิคลุมแปลงแบบนี้
คลุมแปลงใช้เวลาจักมื้อครับกว่ามันจะออกดอก
ประมาณสิบมื้อมันสิได้ สิได้เก็บดอก
สิบมื้อเก็บแล้วเราเก็บได้จักเทื่อครับจนกว่ามันจะเบิดอายุการใช้งานมัน
เราเก็บไปเรื่อยเก็บไปประมาณสิบมื้อมันก็สิเบิดอายุของมันเอง
อ๋อครับ แล้วก็คือ
คือเลิก เลิกแล้วทำแปลงใหม่
เลิก ครับ แล้วตอนนี้ราคาเห็ดอยู่ตกประมาณกิโลเท่าใดครับ
สี่สิบบาท
ที่แม่เฮ็ด เก็บครั้งแรกได้
กำไร
ครับ ได้กำไรแล้วก็ได้ปริมาณหลายปานใดครับ
มันก็แล้วแต่ชุดมันแล้วแต่อากาศขึ้นอยู่กับอากาศขึ้นอยู่กับสภาพ
ครับ
อากาศนำ
อากาศแบบใดครับที่เฮ็ดให้เห็ดออกดี
อากาศคันอากาศร้อนนี่มันก็ออกบ่ดีหลาย มันก็ออกบ่ดี อุณหภูมิในแปลงมันสิร้อนหลาย
ต้องเป็นอากาศประมาณชื้นนำบ่ครับ
เย็น คันอากาศหนาวมันสิออกดี คันร้อนหลายนี่ก็บ่ดี
แล้ว แล้วช่วงที่เราเพาะเห็ดนี่คือช่วงหลัง หลังที่
หลังเก็บเกี่ยวข้าว
หลังเก็บเกี่ยวแม่นบ่ครับ ครับผม
บ่มีเบิดปีก็ได้ แต่ว่าคันเวลาเฮ็ดนาก็ไร่
ครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาชมการเพาะเห็ดฟางนะครับ วันนี้นะครับก็ มาชมบรรยากาศที่นะครับ เดี๋ยว เราถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะมาชมตอนที่ทำการเก็บผลผลิตอีกครั้งนะครับสำหรับในตอนพิเศษตอนนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการ เค เอส ยู ที วี Channel ตามรอยพิเศษตอน ตามรอยหนังดังครูบ้านนอก โรงเรียนบ้านหนองฮีใหญ่สำหรับตอนพิเศษตอนนี้กระผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ ส่วนรายการ เค ยู ที วี Channel จะมีตอนพิเศษอะไรต่อไป ขอให้ทุกท่านรอติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ